อันนี้เป็นการซ้อม
ครับ
แต่ว่าซ้อมเสมือนจริงเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็นอกจากเป็นการเตรียมบุคลากร แล้วก็ซ้อมเครื่องมือไปแล้วมีการจับเวลาด้วยว่าถ้าหากเกิดเหตุขึ้นมาจริงๆนี่ใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ เป็นการซ้อมของโรงพยาบาลมหาสารคามค่ะในการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงทีหากเกิดกรณีมีผลข้างเคียงขึ้นมาจัดขึ้นที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะจุดนี้จะรองรับประชาชนฉีดได้ 2,700 โดสที่ลงทะเบียนผ่านทางหมอพร้อม ส่วนจังหวัดเลยค่ะศาลาประชาคมเมืองเลย 1 ใน 15 จุดฉีดวัคซีนก็พร้อมให้บริการ 100% นะคะจุดนี้ได้รับจัดสรรวัคซีนมา 300 โดสค่ะก็จะฉีดให้กับกลุ่มครูข้าราชการแล้วก็ผู้ประกอบการนะคะคาดการณ์ว่าใน 1 ชั่วโมงจะฉีดได้ประมาณ 50 คนค่ะ
วัน ที่8ครับวันที่8ได้รับจัดสรรมา อีกประมาณ 1,200 นะครับในตัวนั้นก็ยังเป็นกลุ่ม ผู้สูงอายุและเจ็ดโรคเรื้อรังนะครับซึ่งใน2วันนี้คือวันที่7วันที่8เราก็จะ สามารถที่จะ เก็บในกลุ่มหมอพร้อมได้ครบ 100%
ขณะที่อาคารกิจกรรมนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับที่ใช้เป็นสถานที่ฉีดวัคซีนก็พร้อม ให้บริการประชาชนเช่นกันครับคือว่าจุดนี้ จะให้บริการฉีดให้กับผู้สูงอายุครับแล้วก็ผู้ป่วยเรื้อรัง7โรคจำนวน 2,710 คนครับ โดยที่จังหวัดอุดรธานีจะฉีดวัคซีนในวันนี้ครับ 11,949 โดสแล้วก็จะกระจายตามโรงพยาบาลชุมชนอีก 19 อำเภอ โรงพยาบาลรัฐอีก 3 แห่งและก็โรงพยาบาลเอกชน 2 แห่งด้วยกันนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวนะครับในประเทศไทยของเรานะครับ